สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 25 เมษายน 2557 กับคุณวณิชยาปีพิมพ์และดิฉันกิ่งดาวจำจันทร์ค่ะ
สำหรับข่าวในประจำวันนี้ค่ะ กองบังคับการกรมทหารราบที่ 6 ประกอบพิธีบวงสรวงถวายมาลัยกรและถวายศาสตราวุธ หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดโครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพ ของจังหวัดอุบลราชธานี และแขวงจำปาสัก แขวงสวรรณเขตนะคะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้เตือนประชาชนให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าพายุ และลมกระโชกแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ
สามารถติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้นะคะ มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะตรงกับวันที่เท่าใดของทุกปีค่ะ มี 2 ตัวเลือกคือข้อ 1 24 เมษายนของทุกปี หรือว่าข้อ 2 25 เมษายนของทุกปีค่ะ ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เช้าวันที่ 25 เมษายน 2557 ที่หอประชุมไตรประยอมหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย วางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมสาทิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และกล่าวคำถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวันที่ 25 เมษายนของทุกปีค่ะ เป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเหล่าข้าราชการในจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกันถวายผ่านพุ่มเครื่องราชสักการะต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เชิดชูพระเกียรติคุณพระปรีชาสามารถที่เลื่องลือปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ตราบเท่าทุกวันนี้ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอนันต์ต่อแผ่นดินประเทศสยาม ทรงกระทำยุทธหัตถีจนชนะพระมหาอุปราชา ผู้สำเร็จราชการกรุงหงสาวดี และทำศึกสงครามต่อเนื่องหลายครั้งจนชนะพม่าอย่างเด็ดขาดในสมัยนั้น ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยหลักทศพิธราชธรรม ประชาชนอยู่ดีมีสุข แม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตมานานกว่า 400 ปีแล้ว แต่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ทั้งมวลต่างยังคงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเกียรติคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงพระปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ขับไล่อริยราชศัตรู ตลอดพระชนชีพ เพื่อสร้างความเป็นเอกราชแก่ชนชาติไทย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเสด็จสวรรคตเนื่องจากทรงพระประชวรในขณะยกทัพไปทำศึกที่เมืองห้างหลวง ปีมะเสงพุทธศักราช 2148 เดือน 6 ขึ้น 8 ค่ำในขณะพระชนมายุ 50 พรรษา
ทางด้านกองบังคับการทหารราบที่ 6 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้ประกอบพิธีบวงสรวงถวายมาลัยกรและถวายศาสตราวุธ หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2557 เวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กรมทหารราบที่ 6 อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พลตรีธรากรธรรมวินทร ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 พร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นายทหารและครอบครัว ได้พร้อมใจกันแต่งกายองค์สมมุติในรัชสมัยเดินเป็นริ้วขบวน นำหน้ารถแห่จำลองพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มาตามถนนภายในกรมทหารราบที่ 6 เนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่กอบกู้เอกราชให้ชาติไทย ที่ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่าและเป็นที่เลื่องลือมาจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีพระชนมายุ 50 พรรษา อยู่ในราชสมบัติ 15 ปี ถึงแม้พระองค์เสด็จสวรรคตมานานกว่า 409 ปี พสกนิกรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ท่านทรงปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ขับไล่ อริราชศัตรูตลอดชนชีพเพื่อสร้างความเป็นเอกราชให้แก่ชาติไทยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นวีรกษัตริย์นักรบที่มีพระปรีชาสามารถยิ่ง และเป็นนักรบอย่างแท้จริงในการทำยุทธหัตถี พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่กล้าหาญและมีฝีมือการรบที่เก่งกาจ ดังนั้นในฐานะที่เราประชาชนชาวไทยที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทย จึงควรตระหนักและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ด้วยการตั้งมั่นกระทำความดีแก่สังคมและประเทศชาติ โดยให้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละและสำคัญที่สุดค่ะ คือความสามัคคีของคนไทย ทุกคนต้องมีความสามัคคีสังคมไทยของเราก็จะน่าอยู่กันอย่างสงบสุข ปราศจากความแตกแยกทั้งปวง เพื่อตอบแทนพระคุณของพระองค์ที่ท่านได้ทรงเสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องรักษาแผ่นดินไทยของเราได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ทางด้านสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานีจัดโครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพ จังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทย และแขวงจำปาสัก แขวงสาละวัน แขวงสุวรรณเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อรองรับประชาคมอาเซียน วันที่ 24 เมษายน 2557 เวลา 13 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่ห้องประชุมผู้บริหารชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับ นายเพชรสมรหนูนวงศ์ รองหัวหน้าแผนกพัวพันต่างประเทศ แขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมคณะเดินทางเข้าพบเพื่อหารือหลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้เข้าพัฒนาฝึกฝีมืออาชีพ ครูฝึกแรงงานจากแขวงจำปาสัก แขวงสาละวัน แขวงสุวรรณเขต สปป.ลาว ซึ่งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานีได้จัดโครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพ จังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทย และแขวงจำปาสัก แขวงสาละวัน แขวงสุวรรณเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อรองรับประชาคมอาเซียนขึ้น เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างจังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทย กับแขวงจำปาสัก แขวงสาละวัน แขวงสุวรรณเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อแลกเปลี่ยนทักษะฝีมือแรงงานระหว่างครูฝึกแรงงานไทย กับครูฝึกแรงงานสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อสร้างความร่วมมือในการลดปัญหาข้ามชาติของทั้งสองประเทศไทยลาว อาทิอาชญากรรม ยาเสพติด และการค้ามนุษย์ เพื่อสร้างแรงงานฝีมือให้กับประเทศเพื่อนบ้านรองรับการย้ายถิ่นฐาน การผลิตของผู้ประกอบการทั้งภาคอุตสาหกรรมและการบริการ ทั้งนี้การพัฒนาฝีมืออาชีพให้แก่ครูฝึกแรงงานจากสปป.ลาวในครั้งนี้ประกอบด้วย สาขาช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ สาขาช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ สาขาช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ สาขาช่างติดตั้งจานดาวเทียมและกล้องวงจรปิด CCTV และสาขาพนักงานนวดแผนไทยโดยมีระยะฝึก 60 ชั่วโมง 10 วัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รับมอบชุดยาสามัญประจำบ้านจากผู้บริหารธนาคาร ICBC จำกัดมหาชนค่ะ เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2557 เวลา 16:30 น.ที่ห้องประชุมผู้บริหารชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้รับมอบชุดเวชภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้านจำนวน 500 ชุดจากนายเยฮู ขออภัยค่ะ จากนายเยฮู ประธานกรรมการธนาคาร ICBC จำกัดมหาชน เพื่อมอบให้จังหวัดอุบลราชธานีนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านของสาธารณประโยชน์ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่า จะได้นำชุดเวชภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้าน มอบให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนำไปแจกจ่ายให้กับโรงเรียนวัดและประชาชนในพื้นที่จังหวัดที่มีความประสงค์ ชุดยาสามัญประจำบ้านตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนำส่วนราชการปลูกต้นไม้ตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีระยะที่ 2 วันที่ 25 เมษายน 2557 ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ตำบลจระแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ พนักงานลูกจ้างของส่วนราชการ ปลูกต้นไม้ตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีระยะที่ 2 เนื่องจากบริเวณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีไม่มีต้นไม้ ทำให้เกิดความร้อนและแห้งแล้ง จังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ได้ดำเนินการปลูกต้นไม้โดยรอบศาลากลางจังหวัดระยะที่ 1 เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2557 จำนวน 51 ต้น โดยมีขนาดลำต้นเส้นผ่านศูนย์กลาง 5-7 นิ้ว ความสูงตั้งแต่ 5 เมตรขึ้นไป การปลูกต้นไม้รอบตัวอาคารศาลากลางจังหวัดยังไม่ครอบคลุมบริเวณพื้นที่ทั้งหมดของศูนย์ราชการของจังหวัด ดังนั้นจึงได้ดำเนินการปลูกต้นไม้ตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ในระยะที่ 2 บริเวณทางเข้าพื้นที่ศูนย์ราชการจังหวัด โดยรับการสนับสนุนพันไม้จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานี ประกอบไปด้วยต้นยางนาจำนวน 5 ต้น ต้นพยุงจำนวน 8 ต้น ต้นอินทนินตะแบกจำนวน 16 ต้น ต้นกันเกราจำนวน 2 ต้น ต้นลำดวนจำนวน 2 ต้น ต้นสำรองหมักจองจำนวน 1 ต้น ต้นแก้วเจ้าจอมจำนวน 1 ต้น ต้นสาละลังกาจำนวน 2 ต้นค่ะ รวมทั้งสิ้น 37 ต้นค่ะ
อธิบดีกรมควบคุมโรคเตือนประชาชนระวังไข้หวัด H1N1 ฆ่าชีวิตคนไทยแล้วค่ะกว่า 45 รายค่ะ นายแพทย์โสภณ เมฆธน อธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวว่าสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ชนิด H1N1 เป็นชนิดสายพันธุ์เดิมค่ะที่เคยระบาดตั้งแต่เมื่อปี 2555 สถานการณ์โรคในระดับประเทศระหว่างวันที่ 5 มกราคม ถึงวันที่ 19 เมษายน 2557 พบผู้ป่วยแล้วค่ะ 29,821 ราย เสียชีวิต 45 ราย จาก 21 จังหวัดกระจายทั่วทุกภาค อัตราป่วยตายสูงสุดในกลุ่มอายุ 55-64 ปีค่ะ รองลงมานะคะ 45-54 ปี ภาวะเสี่ยงส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง รองลงมาเป็นหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ 65 ปี และมีโรคเรื้อรังอ้วน และเด็กเล็กอายุ 2 ขวบ ในเขตรับผิดชอบของสคร.7 พบผู้ป่วยทั้งสิ้น 1,265 ราย เสียชีวิตแล้วค่ะ 3 ราย โดยผู้เสียชีวิตอายุระหว่าง 25-31 ปี เพศหญิงทุกราย เป็นชาวจังหวัดยโสธร 2 ราย ชาวจังหวัดศรีสะเกษ 1 ราย ภาวะเสี่ยงพบคนอ้วนมาก 1 ราย อ้วนมากและหอบหืด 1 ราย และหญิงตั้งครรภ์อีก 1 ราย ทุกรายไม่มีประวัติรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ ในส่วนของการปฏิบัติตัวนั้นจากการดูแลสุขภาพตนเองให้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการป้องกันโรคคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำสะอาดล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสะอาดหรือเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการสัมผัสเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่แออัดและการสัมผัสตัวผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ H1N1 ที่สำคัญค่ะถ้ามีอาการไข้หวัดหรือไอให้ใส่หน้ากากอนามัยและให้หยุดงานหยุดโรงเรียนไปก่อนเพื่อรักษาตัวให้หายป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่น
นะครับก็เรียกว่าเป็นไข้หวัด ใหญ่ สายพันธุ์ 2009 ซึ่งตัวนี้มีความรุนแรง นะครับ แต่เรามียาที่จะรักษาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับยาเร็วภายใน 2 วันนะครับ ตอนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับมีสาเหตุมาจากอันที่ 1 คือได้รับยาช้าพี่น้องประชาชนบางทีก็คิดว่าไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งคือ มีโรคอยู่เดิม ส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตอย่างทางภาคอีสานเนี่ยจะเป็นคนซึ่งเป็นท้องมีท้อง นะครับ หรือว่ามีโรคเรื้อรังอยู่ อย่างเช่นเป็นโรคเรื่องของหัวใจ เรื่องของเบาหวาน เรื่องของ มีอาการอื่นๆซึ่งทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือคนอ้วน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้คือจุดที่สำคัญที่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาพื้นฐานอยู่เดิมนะครับ แล้วเจอเชื้อที่รุนแรงไปนะครับ แล้วรักษาไม่ทันท่วงทีก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ
ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตือนประชาชนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในระหว่างวันที่ 26-30 เมษายนนี้ค่ะ วันที่ 25 เมษายน 2557 เวลา 13:30 น.ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือรายงานลักษณะอากาศเตือนประชาชนในภาคอีสานให้รับมือกับพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงวันที่ 26-30 เมษายน 2557 โดยระยะนี้ค่ะบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนบนแผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยทำให้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ 20-30 ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 35-39 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้นซึ่งอาจสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินและชีวิตป้ายโฆษณาต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงในช่วงเวลาดังกล่าว สำหรับเกษตรกรควรปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยและพืชระยะสั้น ประชาชนควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร สำหรับอ้อยที่อยู่ในระยะเก็บเกี่ยวควรหลีกเลี่ยงการเผาก่อนตัด เพราะจะทำให้ดินเสื่อม และควันไฟจะทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง โดยเฉพาะบริเวณใกล้ถนนหนทางอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย จึงขอให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะระมัดระวังในการขับขี่เพิ่มเป็นพิเศษไว้ด้วย
ทางด้านมูลนิธิเพื่อนหญิงและเครือข่ายแม่หญิงอีสานค่ะได้จัดทำโครงการรณรงค์และเสวนาเชิงปฏิบัติการแม่หญิงอีสานรวมพลังยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีค่ะ เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2557 ที่โรงแรมกิตตงวิวรีสอร์ท มูลนิธิเพื่อนหญิงและเครือข่ายแม่หญิงอีสานจัดทำโครงการรณรงค์และเสวนาเชิงปฏิบัติการแม่หญิงอีสานรวมพลังยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีเพื่อนำเสนอผลงานในพื้นที่บทเรียนและข้อท้าทายและเพื่อยกระดับในการทำงานร่วมกันของภาคีสตรีขออภัยค่ะของเครือข่ายสตรีและสหวิชาชีพจังหวัดเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายสตรีสิทธิและการเข้าถึงการบริการสุขภาวะทางเพศมูลนิธิเพื่อนหญิงร่วมกับเครือข่ายสตรี 12 จังหวัดภาคอีสานภายใต้การสนับสนุนของสหภาพยุโรปหรือ EU ได้ร่วมกันดำเนินการในด้านหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการอบรมแกนนำการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจทั้งชายและหญิงการให้คำปรึกษาประสานงานส่งต่อเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กโดยใช้กลไกสหวิชาชีพรวมถึงการสนับสนุนให้แกนนำสตรีได้เข้าถึงแหล่งการสนับสนุนเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพและการพึ่งตนเองและการขับเคลื่อนประเด็นสตรีในพื้นที่ซึ่งจากข้อมูลตัวเลขของ 1300 ศูนย์ช่วยเหลือทางสังคมพบสถิติในปี 2556 มีเด็กสตรีถูกกระทำความรุนแรงและเข้ารับการบริการสูงถึง 31,866 ราย รวมเฉลี่ยวันละ 87 ราย รวมข้อมูลในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 21 จังหวัดมีตัวเลขสูงถึง 3,097 ราย ในส่วนข้อมูลพนักงานสอบสวนหญิงภาค 3 ภาค 4 คดีเด็ก ขอไปค่ะคดีเพศเด็กและสตรี 560 คดีความรุนแรงในครอบครัว 22 คดีค้ามนุษย์ 14 คดีร่วมสอบ 9 คดีค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้นะคะ ประมาณ 26-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดค่ะประมาณ 35-39 องศาเซลเซียส จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ 20 ของพื้นที่และมีลมกรรโชกแรง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงนี้ค่ะมาติดตามราคาอาหารสดจากตลาดสดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ราคาเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ140 บาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ140 บาทหมูบดราคากิโลกรัมละ130 บาทมาต่อกันที่ราคาปลาค่ะปลานิลราคากิโลกรัมละ100 บาทปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละ150 บาทมาต่อกันที่ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ75 บาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาทปีกบนราคากิโลกรัมละ70 บาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ70 บาท ราคาไข่ไก่ค่ะไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ115 บาทไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ105 บาทไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ95 บาทไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ89 บาท มาต่อกันที่ราคาผักสดค่ะผักคะน้าราคากิโลกรัมละ30 บาทค่ะกระหล่ำปีราคากิโลกรัมละ30 บาทหอมแดงราคากิโลกรัมละ35 บาทกระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาทค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีจะปิดสำนักงานที่อาคารอบจ.อุบลตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน 2557 เป็นต้นไปและจะย้ายสำนักงานไปยังอาคารศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังใหม่ถนนแจ้งสนิทตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2557 เป็นต้นไปสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีแห่งใหม่ตั้งอยู่ที่อาคารศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั้น 1ถนนแจ้งสนิท ตำบลจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โทร 045344581-1 แฟกซ์ 045344646 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จัดประกวดหมอลำซิ่งสมานฉันท์จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2557 ชิงเงินรางวัลรวม 70,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล จึงขอเชิญคณะหมอลำประจำโรงเรียน อายุระหว่าง 10-25 ปี จำนวน 10-15 คน สมัครเข้าร่วมประกวด โดยส่งคลิปตัวอย่างการแสดงเข้ารับการคัดเลือก รอบชิงชนะเลิศวันที่ 27 มิถุนายน 2557 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 045281881 086 867 9921 สวนสัตว์อุบลราชธานีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปร่วมกันตั้งชื่อให้ลูกสิงโตขาวสมาชิกใหม่ทั้งสองตัวผู้สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถส่งไปรษณียบัตรเข้าร่วมตั้งชื่อลูกสิงโตขาวทั้งสองตัวมาได้ที่ 112 หมู่ 17 ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี 34000 ร่วมตั้งชื่อลูกสิงโตขาวจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2557 โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีรับสมัครลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้จำนวน 4 อัตรา รับสมัครทั้งชายและหญิง วุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย อายุไม่เกิน 35 ปี ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล กลุ่มภารกิจอำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน 2557 โทรศัพท์หมายเลข 045285610-4 ต่อ 8314
ช่วงนี้ค่ะมาถึงช่วงของเฉลยคำถามประจำวันกับคำถามที่ถามไปว่าวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตรงกับวันที่เท่าใดค่ะคำตอบคือวันที่ 25 เมษายนของทุกปีและสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ท้ายข่าววันนี้ต้องขอขอบคุณเนวาดาค่ะ และคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุด ผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง CCTV ติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com รวมถึงติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังที่ www.facebook/rtv001 วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ